ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ถ้าศาลได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งอย่างใดซึ่งต้องมีการบังคับคดีแก่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาก็ให้ศาลออกคำบังคับทันทีที่ได้อ่านหรือถือว่าได้อ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้นและให้ถือว่าลูกหนี้ตามคำพิพากษาได้ทราบคำบังคับแล้วในวันนั้น วรรคสอง ในคดีที่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาขาดนัดยื่นคำให้การหรือขาดนัดพิจารณา และลูกหนี้ตามคำพิพากษาทนายความ หรือผู้รับมอบฉันทะจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งดังกล่าวให้มาฟังคำพิพากษาหรือคำสั่งมิได้อยู่ในศาลในเวลาที่ออกคำบังคับ ให้บังคับตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ทวิหรือมาตรา สองร้อยเจ็ด แล้วแต่กรณี